เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าเฟิงห่าวของเรานั่นเองนะครับ ทุกคน วันนี้เราก็มาถึงตอนที่ 50 กันแล้วนะครับ ทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณเพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับ ที่อนุญาตนะครับให้ผมนะครับเอามังงะที่ทางเพจนี้แปลมาทำคลิปช่อง YouTube ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจพี่เขาด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนที่ 50เปิดประตู ไปเลย ห้ามใช้อาวุธ ใช้ได้เพียงมือเปล่า ดังนั้นมันจึงต้องใช้เพียงอู่หยวน และศักยภาพเพียวๆ โดยพื้นฐานแล้ว ทีมที่ไม่มีนักปรุงยา จะถูกทำลายก่อน และเป็นการยากที่จะรอดชีวิตได้ด้วยจำนวนคนเพียงไม่กี่คน แน่นอนว่าหากทีมไหนแข็งแกร่งไม่พอก็จะตายโดยไม่เหลือแม้แต่กระดูก รีบไปเร็ว การมีนักปรุงยาระดับสี่อำพันขั้นสูงอยู่ด้วยนั้นเป็นสิ่งที่พิเศษมาก ดูเหมือนตระกูลจิ๋วจะจริงจังกับการแข่งขันนี้มาก แต่น่าเสียดายที่พวกเจ้าต้องมาเจอข้า ข้าจะเปิดทางให้เอง เจ้าคอยสนับสนุนข้าด้วยนะ ครับ คนของตระกูลเฟยตามข้ามาเลย ไม่คิดเลยว่าข้าจะแพ้ให้กับเด็กอ่อนหัดเช่นนั้น ยอดเยี่ยม เป็นเช่นนี้ได้ยังไงกัน ตระกูลเฟย เจ้าไปหาสัตว์ประหลาดแบบนี้มาจากไหนกัน ไม่เลวผู้นำเฟย ที่มาของชายหนุ่มคนนี้คือใครกัน เด็กคนนี้คือสหายของข้าครับ ข้าได้จ่ายไปเยอะพอสมควรในการที่จะให้เขามาช่วย ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นนักปรุงยาใช่ไหม เขามาจากที่ไหนกัน คือว่าเพื่อความปลอดภัยของสหายน้อยข้าขอไม่พูดนะครับ ข้าขอประกาศว่าการแข่งแย่งชิงตำแหน่งเจ้าเมืองครั้งที่สอง ผู้ชนะคือตระกูลเฟย เช้าวันต่อมา ท่านเฟิงหาวไม่คิดจะอยู่ต่ออีกสักหน่อยหรอครับ ตระกูลเฟยของข้าไม่รู้เลยจริงๆว่าจะตอบแทนท่านที่ช่วยในการแข่งแย่งชิงตำแหน่งเจ้าเมืองนี้ได้ยังไง ใช่แล้วครับ ในเมื่อท่านมีอูจริงในการช่วยฝึกอยู่แล้วเหตุใดท่านจึงต้องไปที่ภูเขาสัตว์อสูรด้วย ต้องขอบคุณอูจริงจากผู้นำเฟยมาก แต่เฟิงหาวได้ตัดสินใจไปแล้วเช่นนั้นขอตัวก่อน เฟยเอ๋อเป็นเด็กดีด้วยนะ ว้าวนักปรุงยาละ ช่างเป็นนักปรุงยา ที่เยาว์วัยอะไรเช่นนี้เขาต้องแกร่งมากแน่ๆก็ไม่แปลกที่ผู้คนจะตื่นตาตื่นใจกันเพราะชุดที่ข้าใส่ ภูเขาสัตว์อสูรข้ากลับมาแล้ว เอ๊ะ แย่แล้ว ตอนที่51 ต้องใช้อูจิงถึง10ชิ้นถึงจะเลื่อนระดับเป็น4อัมพันได้ แต่ตอนนี้ข้ามีเพียงแค่5ชิ้นเท่านั้น และที่สามารถหลอมรวมได้มีเพียง3ชิ้น แต่ก็ต้องทำมัน แย่แล้วพลังงานของอูจิงไม่เพียงพอ อย่าหยุด ร้อน ส่งมาให้ข้า ได้ผล เช้าวันต่อมา ตอนนี้ ข้าคงจะอยู่ขอบเขตนักรบขั้นสูงแล้วสินะ ความร้อนเมื่อคืนมันคืออะไรกัน ไม่เพียงแต่จะเติมเต็มพลังงานได้ แต่มันยังสามารถกระตุ้นอูหยวนได้อีกด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถยืนยันได้ คือข้าต้องกินเนื้อสัตว์อสูรเท่านั้นจึงจะได้รับความร้อนนั้นได้อีก ในเมื่อความแข็งแกร่งของข้าเพิ่มขึ้น ข้าก็ต้องกินเนื้อสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งขึ้น ภูเขาสัตว์อสูร ข้ามาแล้ว เจ้ายักษ์หน้าโง่ เจ้าชื่ออะไร เจ้ายักษ์หน้าโง่ หากเจ้าเก่งพอก็ขึ้นมาสิ ว้าย เจ้ายักษ์หน้าโง่เป็นอะไรไป เจ้าหมดแรงแล้วหรอ ว้า เช่นนั้นก็ถึงตาข้าแล้ว เยี่ย ไม่เลวเลย เจ้าทะลวงไปถึงขอบเขตนักรบขั้นสูงแล้ว ท่านอาจารย์ ด้วยร่างกายของเจ้าและสมุนไพรในตอนนี้ เจ้าน่าจะสามารถหลอมรวมกับยี่จิงขั้นต้นได้ อะไรนะ หลอมรวมกับยี่จิงหรอ และแล้วก็จบแล้วนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ส่วนผมพูดติดๆขัดๆ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนไว้ด้วยณที่นี้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ